ฟ้าสีครามสดใส
ใครถึงแล้วรับน้องเลยลูก
มองเห็นเรือใบ
แล้วพาน้องกลับมา
แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็น
เร็ ว
ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส
ตอนนี้สีเขียวนำแล้วนะสีเขียวสีเขียวนำแล้วนะ
มองเห็นเรือใบ
เร็ว
แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา
เร็วยาหยีจะถึงท่าแล้วนะ
ในท้องทะเล
ยาหยีจะถึงท่าน้ำแล้ว ใครยังไม่ได้ขึ้นเรือกับพี่บ้าง อ่าทำทุกวิถีทางให้น้องกลับมาลูก ระวังน้องตกน้ำนะ จ้ะ อ่ะสีเขียวเข้ามาแล้วหนึ่งคู่ สีเขียวเข้ามาแล้วหนึ่งคู่เราจะเอาทั้งหมดนะ